48 ด่าน ทุกข์ยากลำบาก พระโอวาทพระพุทธจี้กง ในยามที่ชีวิตประสบกับความทุกข์ยากลำบาก ใจของเจ้าคิดถึงอะไรเป็นเรื่องแรก คิดที่จะบำเพ็ญทำให้หลุดพ้นจากทุกข์เสียในชาตินี้หรือไม่ หรือคิดเพียงแต่ก้มหน้ารับความทุกข์แล้วกลับสู่การเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ในยามที่ชีวิตของศิษย์แวดล้อมไปด้วยความสุขนานาประการ ใจของเจ้าคิดคำนึงว่าอย่างไร หรือคิดว่าฝันจะเสพสุขสนองความสุข ความอยากปรารถนาของตนไปเรื่อยๆในโลกใบนี้ หลักธรรมทั้งหลายศิษย์ก็ได้เคยศึกษาเรียนรู้มาแล้วไม่ใช่หรือ อาจารย์อยากถามว่าในชีวิตของศิษย์แต่ละคนได้เลิกละตัดและปล่อยวางบ้างหรือยัง ที่ผ่านมาศิษย์ได้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าต่อปวงชนทั้งหลายหรือไม่ พระวาทพระอาจารย์จี้กง